สวัสดีค่ะเด็กๆ และในวันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูโบอีกเช่นเคย สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของภาคเรียนที่ 1 แล้วนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าในสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยเรื่องอะไรกัน ใช่แล้วค่ะเราเรียนรู้หน่วยเรื่องต้นไม้ที่รักนั่นเอง ก่อนอื่นนะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเคลื่อนไหวพื้นฐานกันก่อน เด็กๆลุกขึ้นยืนเลยค่ะ เด็กๆลุกขึ้นยืนกันแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆเอามือมาทำแบบนี้กางมือออกมา แล้วก็สะบัดมือพร้อมๆคุณครูนะคะ ทั้งหมด 10 ครั้งพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครบ 10 แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปให้เด็กๆเอามือมาจับไหล่แบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนมาข้างหน้า 10 ครั้งพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็เอามือค้างไว้เหมือนเดิม แล้วก็ต่อไปหมุนกลับไปข้างหลังนะคะ ทั้งหมด 10 ครั้งพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆกำมือแบบนี้นะคะสองข้าง แล้วก็ชกไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ สลับกันทั้งหมด 10 ครั้งทำพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครบ 10 แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปคุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปเคลื่อนไหวประกอบเพลง แต่ก่อนอื่นเราก็มาร้องเพลงกันให้ได้ก่อน เด็กๆฟังคุณครูร้องเพลงหนึ่งรอบนะคะ กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง ฝนตกลงมาจริงๆ ฝนตกลงมาจริงๆ ชะชะกิ่งก้านใบชะชะกิ่งก้านใบ ต่อไปเด็กๆก็ร้องและทำท่าตามคุณครูนะคะ กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง ฝนตกลงมาจริงๆ ฝนตกลงมาจริงๆ ชะชะกิ่งก้านใบชะชะกิ่งก้านใบ เด็กๆทำตามทันกันไหมคะ ถ้าไม่ทันเรามาทำพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะ กิ่งก้านใบชะ ชะใบก้านกิ่ง ฝนตกลงมาจริงๆ ฝนตกลงมาจริงๆ ชะ ชะกิ่งก้านใบชะ ชะกิ่งก้านใบ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กได้ออกกำลังกายเคลื่อนไหวกันไปแล้ว เด็กๆ อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ส่งมาให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มนี้นะคะ และในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย